นั่งไม่ได้ โชคดีนะลูก
ตั้งใจ อธิษฐานในสิ่งดีๆพ่อขอให้เจ้านั่งได้
ชมการไล่ลำจากพระเอกน้องกระตั้ว รุ่งอรุโนไทยอเนกลาภ พระเอกจากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ตอนนี้เป็นอาจารย์ แต่ตอนเมามากๆนะอาเจียน
เขากินเหล้าด้วยเหรอเขาไม่กิน
ภรรยา อันนั้นเรื่องสมมุติเฉยๆ
สมมุติ
มันเข้ามันเข้าปากพอดี
อ๋อ อะไรเข้าปาก
คำพูดคำจา
นั่งไม่ได้หรอกลูก
ไม่ได้แม่
ลำสู้ลูกแม่ไม่ได้
เหล้า เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
ก็ดีนี่
เที่ยวกะหรี่เป็นฟอง
เฮ้ย
อะไร
หลีอะไร
เที่ยวซื้อบุกกะหรี่ปั๊บมาฝากพวกลิเกเขา
อร่อยอะเซ่
อร่อยนะสระบุรีนะ
และเราไม่เหมือนใครเลยเนี่ย
ลำไม่เหมือนใครหรอก
ทำไมล่ะ
เพราะว่าจะนั่งได้อะเซ่ เป็นอาจารย์ท่านแล้วต้องลำไม่เหมือนใครเขาหรอก
ไม่ได้
นั่งไม่ได้หรอก
มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ